ครับคุณผู้ชมครับ ในหลายจังหวัดครับได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ครับ เริ่มกันที่จังหวัดอ่างทองครับที่หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหารอำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 โดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอ่างทอง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอ่างทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัด อัยการจังหวัด อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดี ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเมือง เหล่าข้าราชการ เหล่ากาชาดจังหวัด สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด รวมถึงจิตอาสาพระราชทานและประชาชนเข้าร่วมในพิธีครับ